ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องครูซัล แชแนลค่ะ วันนี้ครูซันมีเรื่องราวสอนใจเอามาฝากทุกคนอีกแล้วค่ะ เรื่องราวสอนใจของครูซันในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า ผู้ช่วยเหลือที่ลึกลับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ ในเมืองมะดีนะห์มีหญิงตาบอดยากจนคนหนึ่งซึ่งปราศจากผู้ดูแล ท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมักนำอาหารไปให้เธอ ทำความสะอาดพื้นและรีดนมแพะให้เธออยู่เสมอๆ ต่อมาในช่วงที่ท่านอบูบักรรอฎิยัลลอฮุอันฮุเป็นคอลิฟะห์ มีบางอย่างเปลี่ยนไป ท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุพบว่าเมื่อท่านไปถึงบ้านของหญิงตาบอดคนนั้น งานที่ท่านเคยทำมีผู้ทำเรียบร้อยแล้ว วันหนึ่งท่านตัดสินใจไปให้เร็วกว่าปกติ เพื่อซ่อนตัวดูว่าใครคือผู้ช่วยเหลือลึกลับคนนั้น ผู้ช่วยเหลือลึกลับเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากท่านคอลิฟะห์อบูบักรรอฎิยัลลอฮุอันฮู ท่านอบูบักรรอฎิยัลลอฮุอันฮูเชื่อว่า ผู้นำนั้นไม่ใช่ผู้ปกครอง หากแต่เป็นผู้รับใช้ประชาชนต่างหาก เป็นยังไงบ้างคะ เรื่องราวสอนใจเรื่องนี้ของครูซัน ใครที่ฟังแล้วอยากจะเป็นผู้ให้แล้วก็อยากจะเป็นผู้ช่วยเหลือไหมคะ ทุกๆคนรู้ไหมคะว่ามุสลิมต้องไม่เป็นคนเห็นแก่ตัวที่สนใจเฉพาะพวกของตนเท่านั้นนะคะ พวกเราจะต้องบริจาคให้แก่คนยากจนและช่วยเหลือผู้ขัดสน พวกเรามีความสุขที่ได้ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความลำบาก เราจะต้องเอาใจใส่คนป่วย คนชรา และคนยากจนเสมอ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ให้ความเมตตาแก่เขา ผู้ซึ่งไม่ให้ความเมตตาแก่ผู้อื่น บันทึกโดยอิหมัมบุคอรี ทุกคนคะ เราจะต้องช่วยเหลือคนยากจนเพื่อแสวงหาความพอใจจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราจะต้องไม่หวังการตอบแทนในการให้ความช่วยเหลือของเรานะคะ เราจะต้องไม่ทวงบุญคุณจากผู้ที่เราช่วยเหลือค่ะ เราจะต้องปิดบังความดีที่เราทำและเปิดเผยความดีที่เราได้รับค่ะ เราขอต่ออัลลอฮ์เสมอให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนเราในความกรุณาของเรา เราจะต้องดูอาเพื่อคนยากจนขัดสน และจงรู้เอาไว้ว่าความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาลงมาเนื่องจากเด็กกำพร้า คนยากจน คนอ่อนแอ และคนขัดสนค่ะ และเราไม่ได้ช่วยเมื่อมีคนมาขอที่ประตูหน้าบ้านเราเท่านั้น แต่เรายังจะต้องออกไปดูแลคนขัดสนและคนจนที่อยู่ด้านนอกอีกด้วยค่ะ และศาสนาอิสลามบอกให้เรารู้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้ความช่วยเหลือผู้ที่ให้ความช่วยเหลือพี่น้องของเขาค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องราวสอนใจของครูซันในวันนี้ เมื่อได้ฟังคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมออกไปช่วยเหลือผู้คนนะคะและผู้คนที่เราจะต้องให้การช่วยเหลือมากที่สุด นั่นก็คือบิดามารดาของเราค่ะ นอกจากเราจะได้ผลบุญของการช่วยเหลือแล้ว ยังได้ผลบุญของการเชื่อฟังบิดามารดาด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูซันด้วยนะคะ